ค่ะ
เอาแม่
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีแม่เพชรครับ
จ้า
ค่ะ
ครับผม
มาตามต่องวดเนาะค่ะ
<laughs> นี่ครับ
โอ้ย
งวดที่ผ่านมาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับโอ้03 03ตรงตรงล่างขึ้นไปขึ้นบน
ค่อย 03 มันสูตรของมันเป็นจังซั่นข้อยก็ละข้อยก็เฮ็ดตามสูตรมัน
ครับ ครับ
นี่ตามสูตรมันนั่น
โอ
ให้ล่างออกบนเนาะค่ะแม่
้ นี่ครับ
ค่อยฮู้เพราะว่า
03 ตรงๆเด้อครับท่านผู้ชม
เพราะว่าสูตรของมันนั่นงวดก่อนนั่นมันเฮ็ดได้ เลขมันเลขออก42ปั๊บสูตรของมันนี่เซาใส่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
4มัน เลขออก42ล่างสูตรของมันมันสิได้ลบ10มันได้
โอ
32มันอ้อกสูตรนี้เนาะ
ครับ
บาทมันก็มาเป็น332คันออกคือเก่ามันก็บ่ยากบาท
ค่ะ
ครับ
332เลขล่าง83แม่นบ่ล่ะ
ครับ
บาทก็เอา10ลบนี่มันสิยากอิหยัง
ครับ
ก็ได้เจ็ดก็ลักจับหลักร้อยใส่ก็เท่านี้หั่นตัวสูตรมัน
อื
มันก็ง่ายมันสิออกก็ออกมันบ่ออกก็
ม แต่ว่าบน
ค่ะ
แล้วไป
773เนาะบนเป็น
เออ
703หลักร้อยก็แม่น
บาดนี้ก็สิได้03นี่จังใดติ
ครับ
เลขก็ออก14นี่
อ่า
เลขออก14ล่างตอนนั้น
ครับ
ข้อยก็เฮ็ดได้สูตรนี้เอา11ลบ
ครับ
มันได้3ได้0 นี่พอก็ซื้อนำ
อ๋อจังได้เป็นจังได้
อืม
เข้าใจบ่
เป็น
จังเป็นสูตรนี้
จ้า
จังเป็นได้
บาดนี้
ค่ะ
03
คือเลขออก417เลขล่าง61นั่นก็เอา 11ลบมันก็ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
5005เลขก็ออก
ครับผม
ค่ะแม่
05ก็เอาสูตรเก่าล่ะถ้ามัน
อืม
อืม
อ่า
เข้ามันก็บ่ยากข่อยว่านั่น
ครับ
นี่ตัวนี้มันเป็นเลขตามที่จริงนั่นมันสิมาออกตั้งแต่งวดวันที่ 1
โอ้ยแต่งวดก่อนพุ่น
วันที่ 1พุ่นเด้03ก็ซื้อหลายแค่หยังเนี่ยมันมาออกงวด
อ่า <laughs> อ่า
ค่ะ
นี้
ครับเอาแม่ต่อ
งวดนี้ก็สูตรข่อยก็เฮ็ดแล้ว
ให้ต้องงวดเลย ครับผม
ให้ตัวงวดมันก็ออกมันก็ง่ายๆเนาะถ้ามันออกง่ายมันก็คือง่าย
ครับ ครับผม
อันนี้ก็สูตรเดียวกันมันออก332มันก็เฮ็ดได้221มันก็บ่เข้า
ครับ
มันได้ตัวนี้บาท773บาทแต่ว่าสูตรของมันมื้อนี้เนาะมันออกเลขล่างบ่75เห็นบ่
ครับ
อันนี้75นี่75นี่นะ
ครับ
ก็ลบ10ไปโลดสูตรเก่านั่นมันก็นี่ มันก็ได้6 5นี่
ครับผม
สูตรของวันที่1นี่มันเป็นจังซี่นี่มันสิ
อืมค่ะ
ครับ
ออกเป๊ะเลยนี่
อ
ถ้ามันออกนั่น
ืม
อืม
ครับผม
มื้อนั้นมันออก42นี่เฮาก็เอา 10ลบมันได้2ได้32อันตอนนี้เป่าทั้งหน้านี่ตัวเดียวนี่ถูกเลยนี่
ครับ ครับ
นี่งวดนี้นี่สูตรมัน
อืม
พอกสิปล่อยตัวเดียวนี่ก็บ่ปล่อยหลายหลายสิ่งนี่เพราะว่า
ครับ
มันเป็นสูตรของวันที่
อื
ค่ะแม่
มครับผม
1นี่ก็ได้ตัวเดียวนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ได้665ตัวเดียว
ค่ะแม่
665ตัวเดียวอ่าครับ
ก็เลขคำนวณเนาะ
ครับผม
ค่ะ
มันบ่แม่นเลขฝันเลขหยัง ก็จักมันสิออกให้บ่ให้ บาทถ้าบนมันบอกออก773นี่ เอา703นี่
เดี๋ยวได้แม่ผมเอา
ค่ะ
703ลบ10 10เหลือ 9ถ้ามัน1ออก1ลบ10เหลือ9มันก็เป็น
ค่ะ
93แต่ว่ามันต้องเป็นตัวร่องบาทเพราะว่าสูตรนี้
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันสูตรของมันมันต้องเอาเลขล่างเฮ็ดเด้
ค่ะแม่
อันนี้ตามที่จริงมันเลขอันบ่เลขเอาบนเฮ็ดมันก็บ่เข้าอัน มันบ่เข้า332อยู่แล้วแต่ว่าเกิดลางเทื่อเฮาเฮ็ดได้773จังซี่บาทมันบ่มาออก221มันก็คือสูตรนี่เขาก็เลยเฮ็ดใส่
ค่ะแม่อืมค่ะ
นี่เฮาก็เลยเป็นตัวรอง993นี่
เอา ค่ะ ให้แม่เขียนให้เนาะค่ะ
ค่ะ
เอามา
เลขล่างนี่เลขล่างนี่75 75 75นี่83 75นี่83มันออก 75นี่
ค่ะ
เอาหยังลบวะ5ลบ5ลบ13เหลือ
แต่มีอยู่ครับมี
การนั่นไหม มันจะมีอยู่มันมีอยู่แต่มันหันน้อย
ครับแม่ ครับ
ค่ะ
มาเบิ่งนั่น
มีอยู่ครับผม แม่เพชรนะแม่นะ1
สูตรวันที่ 1 กย
ต่อคอค่ะต่อ
ตุลา
โอ้
คอ
ต่อคอครับแม่
โอ้ยนี่แหละวันเกิดข่อย
ค่ะ
วันเกิดข่อยวันที่15ยามได้ออกวันที่16มันจะออก15
อ่า
11เลย
16เลยแม่เกิด16เลย
อืม
วันที่15ตุลา
15ตุลาโอ้เกิดเดือนเดียวกัน
โอ้
ครับผม
มันออก2565
ครับ เน็ต
เด่นเด็ดโลดบ่เอาเด็ดโลด
อ่า
วันเด็ดเด็ดเลย
เด่น เด็ดบนเลยแม่บน
ตัวเดียวเลยบน
ฟันเด็ดด้วยเนาะงวดนี้
เด็ดบน
665ตัวเดียวนี่
ครับ
มันสิออกตัวใดก็สร้างมันแล้ว
อ่าครับตัดสองตัวไว้นำนะแม่ผู้เพิ่นว่าเอ้า
จ้ะ
ตัดไปทั้งข้างนี่
คือบ่ตัดให้แน่ติ
ตัดทั้งผีก็ได้แม่
ฮะตัดใส่จังได
ตัดใส่ทั้งทีก็ได้ค่ะ
เพราะจะได้เขียนแม่จะได้ใส่ล่างให้นำ
โอ
เพ้ราะจะได้มีพื้นที่ให้ล่างน้ำค่ะ
อ่า
65
ค่ะ
65 56
<laughs> 56แค่นั้นนะแม่เนาะ
ก็66มันสิเป่า66บ่รอบนี่
แค่นี้
อืม
นี่แหละ
เน้นก็คือ65แม่
เน้น 65เน้น
วงกลมให้เพิ่นนำแม่ เอาสีแดงวงก็ได้แม่
นี่ค่ะแม่
65เน้น65
ครับ
เมื่อนั้นยังไปเอาขี้ผุนบ้านเจ้าบ้าน
บ่แม่
จ้ะย่านเป่า
ครับผม
เอา
โอ้ยัน
เอา
66 นำ
เป่าเนาะ
อ่าแต่ว่าเน้นๆนี่คือ65นะ
ค่ะ
จ้ะ
แม่เพชร
จ้ะ
เอาล่างเลยแม่สูตรล่าง
65 ล่าง ล่างเดียว
ล่างจะมาบนอีกบ่ แต่ว่า
75ลบ8เป็นเท่าไหร่วะ
75ลบ8
75ลบ8นี่ ยังบ่ทันนั่นอยู่เป็นอัน68บ่
ครับ
68เนาะ
อืม
นั่นมันเก่า6แล้ว
ครับ
กูสิฟันเด็ด68ตัวเดียวเลย
แต่ว่านี่คือสูตรบนเอา
สูตรบนจ้ะ
75ตั้งลบด้วย 10ก็จะเหลือ65
เอา 10ลบจ้ะ อันนี้ได้42ล่างเฮ็ดนี่ก็ลบ
กับ
8ลบ15นี่มันจะเหลือ7เหลือ 67 67มันจังสิแม่นตัวบ่าวเฒ่า
อ่าเออเหลือ 67 แมนแม่ แมนครับผม
8กับนี่เป็น5 บาทตัวนี้ก็
ครับ
ลดลง ตัวนี้ก็ตัวว่าบวกเป็น5ตัวนี้ก็ตัวทดก็เป็น7 ถึงแล้วโอเค
ครับ เอา
ล่าง
ล่าง
67ตัวเดียวปล่อยไปเลย 67ตัวเดียว
อืม
<laughs> เอาสูตรแม่เพชร
ล่างตัวเดียวเด้อ
ล่างเลยครับแม่
ล่าง ถ้าเหมือนเดิมเด้อ 67 ตัวเดียว
ครับ
นี่ 67 ตัวเดียวเลย 67 ล่าง เอาหมด
ล่าง 67
ค่ะ
ถ้าออกเหมือนเดิม มันสิแล่นไปขึ้นบนอีกซะล่ะ มีแต่หก
เอา
เอาก็พูดไปตัวเนาะ
เนาะ
หกนี่
ก็คูณอยู่ พูดถึงว่าเฮาก็คูณอยู่
หกนี่เด่นทั้งบนล่างเลยเนาะแม่เนาะ
เออ มันต้อง มันเด่น เฮาต้องเด่นหกกับห้าไว้เรื่อยนี่
ครับ อืม ครับผม
เพราะว่ามื้อวานมันเห็นบ่อัน 7 กับ 3 นั่นเนาะ 773 เห็นมันออกท้ายสามพร้อมเด้นะหมู
ครับ ครับ
ค่ะ
ถือออกเทิงนี่มันหัน 77 773 นี่
อืม
มันก็ท้ายสามอีก เจ็ดก็หลักสิบอีก
ครับเจ็ดหลักร้อย
เออเออ เจ็ดหลักร้อยเจ็ดหลักร้อย
หลักร้อย นะครับเนาะ
เออ
ฟันเลย
เลขอัน เมื่อนั้นข่อยไปอันจกให้ได้สองหาข่อยก็ปล่อยลงคลิปสุดท้ายนี่
ครับ
เออ
นี่ครับงวดที่ผ่านมาเนาะแม่เพชรเนาะ
<laughs> ได้ 535อ่ะ
ค่ะ
จ้างวดที่ผ่านมาไปก็เห็นอยู่ดอก
งวดที่ผ่านมานี่ครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านใดได้ชมเนาะครับเนาะครับ
เออ ตัวนี้ล่ะบน
แนวทางของแม่เพชรก็ยังตั้งแต่ปล่อยต่องวดเนาะแม่เพชรเนาะแม่เพชรก็ให้ 03แล้วก็ย้ำคือเก่าว่า03ล่างมีแค่นี้
เอาร่องตัวนี้ซะนำเลย ก้อนหมูก้อนหมู เออ
แต่ว่า03ไปขึ้นบนตรงๆ
มันแล่นขึ้นบนจ้า
ท่านผู้ชมนี่ครับสูตรแม่เพชรก็ ง่ายๆแม่เพิ่นว่า
ข่อยเอาง่ายๆมันสิถือมันก็ถือข่อยยังว่าอยู่
อ่า ครับ เอาถ้าวิ่งนี่แม่วิ่งชุดบน
วิ่งหก
วิ่งวิ่งหกว่าแม่
วิ่งหกตัวนี้
อ่า
วิ่งหกกับห้าไปเลยโลดนี่
เอาวิ่งให้เพิ่นเขียนให้เพิ่นน้ำนะแม่
วิ่งเต
วิ่ง
วิ่งหกกับห้าไปเลยนะ
ครับตอนเน้นที่หกนะแม่เนาะ
เน้นที่หก
เน้นที่หก
เพราะมันเป็นหลักสิบเห็นบอมันเป็นหลักสิบอยู่หมองเจ็ดมันเป็น
ครับ อืม
หลักสิบเมื่อนั้นน่ะเน้นสองกับหนึ่งมันบ่มันตามสูตรนี่มันเป็นเน้นตัวนี้สูตรนี่
ครับ อืม
แต่ว่าตามเก่าเลขมันก็มาหนึ่งมันก็บ่เข้าสูตรนี้มันบ่เข้า
อืม เพราะว่าต่อตัวเด่นแม่เพชรให้
จ้า
73อยู่แล้ว
773
ครับถ้าผู้ใดเด่นสามกันนะเนาะเอาละล่างแม่เพชรจะกันตัวใดคือว่ามีตัวกันนำ
ออกสองแต่ เออ 992บ่ที่มันอันนั้นที่ตามสูตรมัน
สูตรจังไดคือจะได้92แม่เพชร
เลข เอาเลขออก42กับ
ครับ
ลบ 11นี่มันก็ได้ 31
ครับ ครับ
31นี่ 31อันนี้ละมันก็สิเป็นเลขตามนะ
ครับ
นี่มันเขาต้องเอาเลขตามไปนำเด้นะไม่เท่านี้บ่าวเท่านี้เอา4131เป็นเลขตามไปซะเนาะเพราะว่าเลข03ข่อยมาย่ำใดก็มาแต่สองนี่งวดที่สามมันจังออกเด้
อืม ครับผม และล่างนะแม่แม่ที่ว่าจะกันตัวใดล่าง
นี่4131นี่
อืม
เพราะว่า4131มันเป็น
เลขตาม
เออเป็นเลข นี่เลขสองเลขมันออก32นี่
ครับ
ง่อยหัวเดี๋ยว41นี่
อืม
มันบ่เข้ามันอาจจะมาเข้างวดนี้
อืม
ค่ะ
อืม
เออ มันเป็นสูตรง่อยหัว
อืม
คือกันกับเลขออก94นี่ง่อยหัวเดี๋ยว03นี่
ครับผม
594นี่ เออนี่มันได้มันจะได้ 03 มันจะออกคือกันกับมันออกอัน07นี่ง่อยหัวได้16มันก็ออก 1661นี่อะ
ครับอืม อืมอืม ครับอืม
เฮาเอา41นี่ล่ะร่องเนาะเลขล่าง
ครับ
กัน
ตัวกัน อ่า
เอาไปกันไปโลด
กันคือเป็นเลขตามเนาะแม่เพชรเนาะ
เลขตาม
ครับ
131ถ้าข่อยบ่เอา03ให้หมู่เจ้าข่อยก็บ่ได้นั่นเลยเด้
อ่า
เออเลข
เล็กกัน
เลขกันแต่ว่าดังว่าสันได้หรอมึงหันเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับผม อืม
เลขตาม 23ใส่น้ำหมดและล่ะเอาหลายหลายตัว
อืม
ค่ะแม่
เว้าขึ้นก็ออกคือว่างหันบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นเลยซื้อ65 665 นี่ถัดออกคือวันที่1
ครับผม อืม
1 น่ะซื้อ665เลขล่าง67คือจบเป็นบ่6มาหลายเด้
ครับ ครับผม อืม
คือเมื่อน่ะก็7มาหลายเด้น่ะเท่าเนาะ
เอาเขียนใช่แม่เพชรนั่นนะครับ
เบ้าเท่านี่ จบหลายแล้วนี่
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะในงวดวันที่1ตุลาคมพศ2565เนาะค่ะแม่เพชรปล่อยเด็ดต่องวดแล้วเนาะค่ะวิ่งวิ่ง6กับ5เนาะค่ะแม่เพชรเลข3ตัวของแม่เพชรก็มี665เนาะค่ะ
ออกไปได้เนาะ นี่ว่าตัวน้อยเลขน้อย
เลข2 ตัวก็มี 65 56 66เนาะค่ะเน้นที่ 65กับ 66 เนาะค่ะค่ะสำหรับแนวทางเลขล่างเนาะค่ะก็คือ
เลขน้อยออกนี่ มันก็มาออกเลขใหญ่ ตัวนี้เลยหามันเลย
67ตัวเดียวเนาะค่ะตัวกันตัวร่องก็มี
เข้าเลขสามตัวก็เฮ็ดไว้บ่ 0กับ 7มาเลยหลักร้อย
41 31 23เนาะค่ะค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ
อันนี้ 906 หลักร้อยก็มา
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ